เว้าที่ล่ะแดนเว้าหยัง
มื้อนี้มาแลนว่าวสองห้อง180ครับ ล่มดีครับมื้อนี้
ผู้ใดเป็นคนไป
เซียนโจผู้แลนเหลืองลาบปลาตองครับ
เทปแรกกันบ่นี่หรือเทปสอง
เพจสอง หมู่บ้านบ่มีร่มครับ
เทปไหนนี่
เพจสอง
ขึ้นว่าวะ ขึ้นว่าอ๋อ โจยนังโจ เฮ็ดหยัง หางบ่ต้องมือดอก เฮ็ดหยัง ออกไป
ขึ้นแล้ว
ลงไปยังสั่นวะ มันอยู่บนไหน
ตา
พอดีไปบัดนะ เอาขั้นสนูมันนั่นรวมตัวนั่นโจ ตัวเละตัวเละอยู่เนี่ยโอ้ยอย่าล้นเด้อวะ โอ้ตายตาย พอเสียครับ
คือว่ามัดไว้ เอาเสียกมัดไว้
โอเคแล้วล่ะทั้งหางทั้งหัว ล่มไฟ กระตุกกระตุกกระตุกอยู่ล่มกันเลย ผ่านปะ
ผ่านอยู่แต่ลมมันบ่หนิ่ง
ผ่านปะแบบนี้
มันผ่านอยู่
สั้นตัวเสียกมันสั่น
เดี๋ยวสิถ่ายเจ้าเด้อบัดนี้
เอาปลาเขาใส่ออกแน่นอน
ถ่ายเจ้า
ถ่ายให้ไหม
สองเปียดตำหุ้ง กับมีเนื้ออยู่หัน
ก่อน
ว่านหางโขดเงาเลยมันนี่คือหางสัตว์แท้ หลายบ่
ตัดออกแล้ว
น่าจะจูบแหละส่งเนี่ย
ปากปลา ปลาฉัน
ลงมาแล้ว
ปีถึงกับอ่อน
ปวันดิ
งอขึ้นเลย
ถือไปโชว์คุณ
จะหลุดง่าย
เอาซุปไปซื้อเนาะ
ถามว่าใส่หางเนี่ย
อุ้ยปีมันแข็ง
เหรอ เอาบอกพี่น้องผ่านบ่เทปนี่
ผ่านอยู่ครับ
บอกพี่น้องว่าถือว่าผ่านบ่แบบนี้
ถือว่าผ่านบ่ครับแบบนี้
ถือว่าบ่หมุนดอกนี้เนาะ
บ่หมุนนะ
หมุนในการเขาเลย เอา คุณธนูมาเดี๋ยว เอ้ยคุณเอาละปิดคลิปถือว่า ใส่ได้แล้วละคุณแรงเจอกันกับร่มมาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำด้วยครับ
เออ เบื่อ